สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะชวนคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านมาล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ล้างอันนี้ก็คือการล้างด้วยสเปรย์โฟมล้างแอร์นะครับ มันเป็นวิธีล้างที่แบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน บางครั้งกลิ่นแอร์เราอาจจะอับมากๆไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่างเขามีคิวแบบคิวนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปลงเบรกเกอร์ก่อนนะครับ เพื่อตัดกระแสไฟไม่ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าเวลามันโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดฝาครอบด้านหน้าแอร์ออกนะครับ แล้วก็เอาที่กั้นฝุ่นนะครับ แผงกันฝุ่นออกไปล้างทำความสะอาดผึ่งให้แห้งนะครับ ปกติแอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมันสามารถถอดฝาหน้าออกได้อยู่แล้วนะฮะ แล้วเราก็เอาคล้ายๆกระบอกฟ็อกชี่เนี่ย อันเนี้ยนะครับ มันจะเป็นกระบอกฉีดน้ำที่แรงดันสูงนะฮะ มันจะแรงกว่าฟ็อกชี่หน่อยนึงนะฮะ แล้วก็ปลายของเขาเนี่ยมันสามารถปรับได้ว่าจะเอาแบบ แรงแบบไหนพุ่งแบบไหนอะไรเงี้ย เราก็ปรับให้มันพอดีนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เอากระบอกฉีดน้ำเนี่ยไปฉีดในแผงคอยเย็นนะครับ คอยเย็นก็คือตัวแอร์ที่มันอยู่ในบ้านเราเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องอะไรก็ตามนะครับ ส่วนข้างนอกแอร์ที่มันดังๆเขาเรียกว่าคอยร้อนเนาะ เราจะทำความสะอาดคอยเย็นที่มันอยู่ในห้องเรา ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวน้ำไหลนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลลงตรงรางน้ำของแอร์แล้วก็ไปออกตรงท่อน้ำทิ้งหลังจากนั้นเราก็เอาโฟมล้างแอร์มาเสียบท่อให้เรียบร้อยนะครับ เขย่าเป็นเวลา 10-20 วินาทีให้โฟมมัน พองตัวก่อนนะครับ เขย่าสักพักเราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าโฟมมันเริ่มกระจายตัวแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปฉีดตรงคอยเย็นนะครับ ที่เราฉีดน้ำทิ้งไว้ ฉีดให้ทั่วเลยครับ นี่ผมฉีดเป็นแผงอย่างนี้เลยนะตามซอกตามรูต่างๆที่มันมีคอยเย็นนะครับ ที่มันมีสิ่งสกปรกอยู่เนี่ยฉีดฉีดฉีดไปนะฮะตรงไหนที่มันเป็น แผงเหล็กคอยเย็นเนี่ยเราก็ฉีดไปนะครับ อันนี้โฟมเขาก็จะไปทำปฏิกิริยาไปทำความสะอาดล้างพวกสิ่งสกปรกพวกเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้ำของโฟมเนี่ยมันก็จะไหลลงไปตรง ชั้นเขาเรียกว่าอะไรนะรางน้ำเองนะฮะ อันนี้เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเองนะ เราฉีดให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาฉีดอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราจะฉีดล้างนะครับ ล้าง แอร์นะครับ น้ำยาแอร์ที่เราฉีดไปเมื่อกี้ น้ำยาโฟมนะครับ ฉีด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 ให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดให้ทั่ว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ นี่ข้างบนนี่ผมก็ฉีดด้วยนะ ผมฉีดนะ ผมล้างให้หมดเลย ให้ทั่วหมดเลยนะครับ พอล้างน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยมันทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาครอบแอร์มาใส่ด้านบน แล้วก็เอาตะแกรงกันฝุ่นที่แห้งแล้วนะครับ มาใส่เข้าที่เดิมนะฮะ อันนี้ง่ายนะครับ ง่ายมาก วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วในการล้างแอร์นะครับ แบบ เฉพาะหน้าไปก่อนนะฮะนี่เราก็ปิดแล้วก็ไปขึ้นเบเกอร์นะครับที่เราลงไว้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ไฟเข้าละลองเปิดดูปุ๊บนี่โอเคนะครับแอร์ทำงานปกติแสดงว่าใช้ได้ละกลิ่นที่ออกมามันจะไม่เหม็นอับเลยนะครับเป็นกลิ่นคล้ายๆความสะอาดอะกลิ่นสดชื่นนะครับอันนี้ลองไปทำดูนะครับสวัสดีครับ